ลายต่อไปนะคะ เรียกว่า ลายงูเนาะลายสุดท้ายนะคะของชั้นเรียนของเราเนาะจะใช้เชือกทั้งหมด6เส้นนะคะ เราจะจับเส้นเรียงกันแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเนาะจับเว้นไว้ประมาณ 10-15 เซนนะคะ จับให้2เส้นนี้นะคะ ประกบอยู่ข้างกัน ให้2เส้นนี้นะคะ ประกบอยู่ข้างกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆเอาคลิปดำนะคะหนีบเส้นที่เราเรียงกันแล้วเนี่ยเอาไว้ให้แน่นนะคะ เพื่อกันหลุดเนาะ เอาคลิปดำหนีบเลย หนีบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มถักนะคะ วิธีการทำนะคะ ถักเหมือนเดิมเลยเนาะจับเส้นเชือก ขึ้นมานะคะ เอาเส้นนี้สีแดงทับเส้นขาวเนาะเหมือนเดิมนะคะสีครีมทับด้านล่างแล้วก็สอดค่ะ สอดถักเหมือนเดิมเหมือนปกติที่เราทำเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ทำทุกเส้นเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต้องเป็นเส้นที่ตรงกันนะคะ เส้นที่สองค่ะ สีแดงทับเส้นสีขาวลง สีครีมทับเส้นสีแดงแล้วสอดใต้เส้นสีขาวมาเข้าวงกลมฝั่งนี้เหมือนเดิมเลยวิธีการเดิมเลยค่ะ จากนั้นเส้นสุดท้ายถักเหมือนเดิมเลยค่ะ จะได้เป็นเส้นแบบนี้เนาะ ต่อไปถักต่อไปนะคะจับเส้นด้านบนเหมือนเดิมค่ะ เอาสีครีมทับด้านนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสีแดง มาเหมือนเดิมค่ะ อีกครั้งวางเหมือนเดิมเนาะแล้วสอดค่ะ เส้นที่เราถักไปแล้วจะยกไว้ข้างบนนะคะ เราจะไม่เอามายุ่งกับมันอีก ถักจนครบทั้ง3เส้นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มถักต่อนะคะ ต่อมาครั้งที่3จับเหมือนเดิมค่ะ แต่หยิบเส้นด้านล่างนะคะ ด้านนี้หยิบเส้นด้านบน ด้านซ้ายหยิบเส้นด้านบน ด้านขวาหยิบเส้นด้านล่างเราเริ่มถักค่ะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆกลับด้านค่ะ จับเส้นสีแดงสอดไปใต้ล่าง เส้นสีครีมกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ จับแบบนี้เนาะ เอาสีแดงไปทางซ้าย สีครีมไปทางขวา สีครีมขึ้นข้างบน สีแดงสอดใต้ล่างค่ะ ได้มาแล้วนะคะจำลายน้ำไหลเหมือนเดิมเนาะมาค่ะ วางเหมือนเดิม แต่ว่าเส้นที่หยิบคือเส้นด้านบนนะคะ ด้านบนบนสุดเห็นปะมันจะเรียงมาเป็น3เส้น อันเนี้ยให้อยู่ใต้2เส้นนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มถักค่ะ ค่ะ เส้นที่ถักไปแล้วเราจะไม่ยุ่งนะคะเส้นต่อไป เส้นต่อไปค่ะ ถักต่อไปเลยค่ะ จากนั้นแถวต่อไปค่ะ เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เส้นด้านบนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเส้นด้านล่างนะคะ เส้นที่ด้านล่างเนาะ ถักไปค่ะ ถักต่อไปเลยวิธีการเดิมเลยค่ะ เส้นที่เราถักไปแล้วเราจะไม่ยุ่งกับมันนะคะ ค่ะ ครั้งต่อไปนะคะเหมือนเดิมเลย ดูเส้นเชือกเนาะ จับเส้นเชือกให้ดีนะคะ เอาสีครีมด้านล่าง สีแดงด้านบน เหมือนเดิม วิธีการเหมือนเดิมเลย อันนี้คือครั้งที่3เนาะ ถักต่อเป็นครั้งที่3ค่ะ ถักต่อในครั้งที่4พยายามดึงเส้นให้สวยนะคะ อย่าหยิบผิดเส้นเนาะ มันจะเรียงกันแบบนี้นะคะ เส้นที่มาจะเรียง1 2 3แบบนี้เนาะ หยิบให้ถูกนะคะแล้วเริ่มถักต่อค่ะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ เอาเส้นด้านซ้ายไว้ด้านบนเสมอ อันนี้ครั้งที่4เนาะ มาครั้งที่5ครั้งสุดท้ายนะคะที่เราจะทำพยายามดึงให้เส้นเชือกให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราหยิบเส้นเชือกผิดเนาะ ถักเหมือนเดิม พอครบครั้ง 5 ครั้งนะคะ ให้เด็กๆกลับเหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นด้านซ้ายขึ้นข้างบน ด้านขวาไปด้านล่าง แล้วสับเส้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเส้นเชือกนะคะ ครบ 5 ครั้งสับ 1 ครั้ง สับเส้นเชือกฝั่งซ้ายขวา 1 ครั้งนะคะ ครบ 5 ครั้งสับเส้นเชือกซ้ายขวา 1 ครั้งค่ะทำจนหมดเส้นเชือก เราจะได้ลายงูหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆจะได้ลายงูหน้าตาแบบนี้เนาะเสร็จแล้วแกะเหมือนเดิม แกะคลิปออกมาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะดึงเส้นด้านบนให้แน่น ดึงเส้นด้านบนให้แน่นนะคะ ดูนะคะว่าเส้นไหนมันตรงกัน ดึงให้แน่นเลยค่ะ อย่าดึงผิดเส้นนะคะ เดี๋ยวหลุดเนาะ ดึงให้ถูกเส้นนะคะ ดึงเส้นด้านบนให้แน่น ดึงทั้งหมดเลยค่ะ ให้แน่นเลย ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ ใช้กรรไกรตัดเหลือปลายสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไว้สำหรับลนไฟเนาะ ดึงให้ตรงนิดนึงนะคะ เหลือปลายสักเล็กน้อย ตัดทั้งสองข้างเลยค่ะ เหลือปลายไว้สักเล็กน้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัดเพื่อลนไฟ จากนั้นเด็กๆลนไฟค่ะ เวลาลนไฟให้เด็กๆอย่าพับตัวนี้นิดนึงเนาะ ลนไฟให้เด็กๆพับตัวนี้ลงไปนะคะ จากนั้นก็เอาไฟแช็กลนเลย ใช้ปลาย ใช้ด้ามไฟแช็ก เวลาลนไฟให้มันตรงนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ลนให้มันชิดกับตัวแบบของเรามากที่สุดทำทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ พับอันนี้ลงไปเนาะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยทำไงคะ จับเชือกสองเส้นเข้าหากันนะคะ ม้วนปลายนิ้วเหมือนเดิม เอาสักสองรอบเพื่อให้ความแน่นมันเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นก็เอาด้านนี้นะคะ สอดกลับเข้าไปด้านนี้ แล้วเราค่อยๆดันไปข้างหลังนะคะ ประมาณนี้เนาะ ดึงให้แน่นค่ะ มันก็จะรูดได้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว มัดปมค่ะเหมือนเดิมเลย จับเชือกให้เท่ากัน แล้วก็ผูกปม แบบนี้นะคะ ตัดปลายค่ะ มันมีส่วนต่างส่วนเหลือเนาะ เสร็จแล้วเด็กๆลนไฟแช็กเหมือนเดิม เอ้ยลนไฟเหมือนเดิมค่ะ เอาปลายไฟแช็กถูนิดนึง เพื่อไม่ให้ปลายมันลุ่ยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ลายงูหน้าตาแบบนี้ค่ะ เวลาใส่เราก็รูดนิดนึงนะคะ ดึงจับเชือกทั้งสองข้าง จะได้เป็นแบบนี้